มาดูเรื่องของความพยายามที่จะแยกตัวอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาให้เป็นจังหวัด ซึ่งก็มีทั้งฝั่งที่สนับสนุน
ค่ะ
มีทั้งฝั่งที่
ไม่สนับสนุน
ไม่สนับสนุน
เอ๊ะไปมาจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเรื่องไงเนี่ย
8 อำเภอใช่ไหม
เหรอฮะ
ครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
แต่ความพยายามเรื่องนี้เนี่ยฟังว่ามีมาตั้งแต่ก่อนปี 2500 แล้วนะครับ
อ๋อไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้น
ที่อยากจะแยกอำเภอบัวใหญ่ไปเนี่ย
2498
ฮะลองไปดูจากรายงานชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
จังหวัดบัวใหญ่เป็นชื่อที่ตัวแทนภาคประชาชน 8 อำเภอได้แก่อำเภอบัวใหญ่ อำเภอคง อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอโนนแดง อำเภอประทาย อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอศรีดา และอำเภอบัวลาย ซึ่งเดิมเป็นอำเภอเดียวกันในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาร่วมกันเสนอขึ้น โดยแนวคิดการแยกตัวเป็นจังหวัดบัวใหญ่ออกจากจังหวัดนครราชสีมาได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามในปี 2498 ซึ่งได้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีให้ยกฐานะอำเภอบัวใหญ่เป็นจังหวัด แต่เมื่อรัฐบาลชุดดังกล่าวถูกรัฐประหารจึงไม่มีการพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็น และในปีพ.ศ. 2532 กรมการปกครองมีความเห็นให้แบ่งพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดใหม่ ต่อมาในปี 2537 สมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมา 35 คน จากทั้งหมด 36 คน รวมทั้งสภาเทศบาลตำบลบัวใหญ่ ผู้นำองค์กรเอกชน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ส่งหนังสือขอยกฐานะอำเภอบัวใหญ่เป็นจังหวัดต่อกระทรวงมหาดไทยอีกครั้ง ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ส่งเรื่องให้กรมการปกครอง สอบถามมายังจังหวัด แต่เรื่องกลับเงียบหายไป และในปีพ.ศ. 2555 ได้มีการส่งร่างพรบจัดตั้งจังหวัดบัวใหญ่ให้แยกออกจากเขตปกครองของจังหวัดนครราชสีมาให้กับรัฐสภาพิจารณา ซึ่งยังไม่มีการนำมาพิจารณา และล่าสุดที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้พิจารณาร่างพรบจัดตั้งจังหวัดบัวใหญ่และมีมติเห็นชอบ 32 เสียง งดออกเสียง 7 เสียง ซึ่งจะนำเสนอร่างพรบดังกล่าวต่อคณะรัฐมนตรีและนำเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เพื่อเห็นชอบตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ซึ่งการแยกตัวเป็นจังหวัดนั้นมีสาเหตุมาจากการกระจายความเจริญที่ไม่ทั่วถึงและความยากลำบากของพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองเกินกว่า 100 กิโลเมตร ทางด้านหลักเกณฑ์การขอตั้งจังหวัดใหม่ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 8 ธันวาคม 2524 คือพื้นที่ที่จะขอจัดตั้งต้องมีไม่น้อยกว่า 8 อำเภอ มีเนื้อที่รวมกันไม่น้อยกว่า 5,000 ตารางกิโลเมตร มีประชากรไม่น้อยกว่า 300,000 คน และหน่วยงานราชการที่จะมาเป็นจังหวัดต้องมีความพร้อม ซึ่งการแยกตัวเป็นจังหวัดบัวใหญ่นั้น เข้าข่ายตามหลักเกณฑ์การจัดตั้งจังหวัดใหม่ โดยมีพื้นที่รวม 8 อำเภอ มีประชากรกว่า 380,000 คน และมีหน่วยงานราชการที่มีความพร้อม รองรับการเป็นจังหวัดได้ แต่มีพื้นที่ 2,800 ตารางกิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าที่กำหนด โดยจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นจังหวัดที่แยกตัวล่าสุด มีพื้นที่น้อยกว่า 5,000 ตารางกิโลเมตร เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามการจัดตั้งจังหวัดบัวใหญ่ เป็นประเด็นที่สังคมจะต้องจับตาดู ว่าประเทศไทยจะเกิดจังหวัดที่ 78 ตามความต้องการของชาวบัวใหญ่ได้หรือไม่ ทีมข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
อันนั้น